ชุมชน ชุมชนสามบ่อไม่โนดดู
ดูช่วยย่อสามบริยา
ก็ไปเรียนหรือไม่ไม่รู้
เปิดไหมลูก
น้อง เอากำเนิดการเลือกตั้งไปประชุมเรา เอาเอาเอาน้องตัวแทนว่าไง
รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด โรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ทุน มูลค่าทั้งหมดครับแล้วก็ก่อนอื่นขอแนะนำคุณภาวินีทรัพย์เป็นไทย ผู้จัดการฝ่ายรัฐกิจและกิจการ
ราชการจังหวัดสงขลาท่านธำรงเจริญกุลนะคะก็ท่านผอ.ปิโตรเลียมอยู่นอกชายฝั่ง ทะเลจังหวัดสงขลาค่ะ ในวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านผู้ว่ามาเป็นประธานคือระโนด สทิงพระ สิงหนครและอำเภอเมือง จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ทุนการศึกษา คิดเป็นจำนวนเงิน สามแสน บาท ทางบริษัทมีกิจกรรมการทำงานให้กับว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาชุมชนให้มีการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาลูกมามามาลูกมา
มามาทั้งหมดเลย
มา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 
ก็บอกว่า ก็ทราบว่าบริษัท ดูแลช่วยเหลือเรื่องส่วนรวมดูแล หลายปีนะก็วันนี้ก็เช่นกันก็เพื่อการศึกษาของเยาวชน อย่างน้อยก็ เด็กเหล่านี้เนี่ยนักเรียนที่มารับ ทุนเนี่ย ทุกโรงเรียนเนี่ย ก็เป็นที่ ไว้วางใจคัดเลือกของคณะเด็กนักเรียนตัวน้อยๆครับขอบคุณมากครับครับ
เอาไปลูกไป
เรียนได้ดีนะนี่ นี่ขึ้นตาลขึ้นตาลดอนไหม รู้จักต้นตาลไหมอ่า ผู้ว่าลูกผู้ว่านี่ขึ้นตาลแล้ว อืมตอนแรกเป็นไหมนี่ ไม่เป็น พอทำขึ้นตาลไหม ไม่ขึ้นลาวผู้ว่าขึ้นตาลมาก่อนใช่ไหมใต้หน้ากันหน้าปลากับปลาดูหน้าปลาเป็นหมดอ่ะพอได้บังกัด ได้ช่วยพอได้มั้งตอนเย็นอ่ะ คุณหลอกกันบ้านเผือนนี่ไม่ไม่ดี เราจะให้เพื่อนหลอกเพื่อนหลอกไหมเพื่อนก็หลอกเราพยายามเรียนอย่าดื้ออย่าดื้อจะตามเพื่อนนะนี่ซุปบุรีไหมนี่ เพื่อนซุปไปเอานะเอาขอบคุณขอบคุณเขาไหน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 ที่ เด็กเดินทางกลับอีกเอาละ วันเด็กต้องมาที่นี่นะวันเด็กนะเอาเด็กต้องมานะเออ
คุณลงคุณลง